สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้น็อตมีโอกาสที่จะพาทุกคนมาเดินบนถนนลาดพร้าวอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่หน้าไปรษณีย์ลาดพร้าวเดินต่ออีกนิดนึงก็จะเป็นซอยลาดพร้าว 67 นะครับวันนี้น็อตจะพามาดูความคืบหน้าในการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีลาดพร้าว 71 นะครับว่ามีความคืบหน้าอย่างไรและจะมาเล่าให้ฟังว่ามีความสำคัญยังไงกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีลาดพร้าว 71 นี้นะครับตามไปดูกันเลยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้น็อตก็ได้ทำคลิปออกมาให้ดูแล้วว่าซอยลาดพร้าว 87 ถึงบางกะปิของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั้นเป็นยังไงนะครับสถานีแต่ละสถานีเป็นยังไงก็คืบหน้ามามากแล้วใกล้จะเสร็จและคาดว่าจะเปิดใช้ในปี 65 นี้นะครับอาจจะไม่ได้เปิดใช้ทุกสถานีนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ขอมาเจาะลงสถานีที่มีความสำคัญก็คือลาดพร้าว 71 นะครับซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีการก่อสร้างรางต่างๆก็ใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้วนะครับเพื่อให้ทันการเปิดใช้ในปี 65 นี้นะครับ ความสำคัญของสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีลาดพร้าว 71 นะครับถือว่าเป็น1ใน 8 สถานีที่ตั้งอยู่บนถนนลาดพร้าวนะครับของสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงแยกรัชดาถึงสำโรงนะครับซึ่งมีระยะทางรวมทั้งหมดก็ 32 กิโลเมตรครับ แต่สถานีลาดพร้าว 71 ก็มีความสำคัญซึ่งตั้งอยู่กึ่งกลางของ 8 สถานีบนถนนลาดพร้าวพอดีอีกทั้งมีการเชื่อมต่อไปยังการเดินทางต่างๆในถนนลาดพร้าวได้อย่างดีและเป็นจุดเชื่อมต่อที่ถือว่าสร้างความสะดวกรวดเร็วให้พี่น้องประชาชนได้ดีในอนาคตเลยทีเดียวครับ เราก็จะเห็นว่าด้านซ้ายมือของจอคือซอยเลขคี่นะครับส่วนขวามือของจอก็เป็นฝั่งเลขคู่ฝั่งเลขคู่ก็จะสามารถทะลุไปถึงเลียบทางด่วนรามอินทราออกไปถึงแยกพระราม 9ไปฝั่งนู้นนะครับส่วนฝั่งเลขคี่จะสามารถทะลุไปลาดพร้าวหน้านิวาสไปถึงจันทร์เกษมออกไปนู่นเลยนะครับก็สามารถทะลุไปถึงกันได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าลาดพร้าว 71 หรือสถานีลาดพร้าว 71 ของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยนะครับจะเป็นจุดที่สามารถเชื่อมต่อการเดินทางได้อย่างดีนะครับ รวมทั้งสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีลาดพร้าว 71 เนี่ยนะครับสามารถเชื่อมต่อกับสถานที่ต่างๆที่สำคัญโรงเรียนที่มีชื่อเสียงแล้วก็สถานที่สำคัญสถานที่ราชการต่างๆนะครับโรงเรียนอนุบาลหรือโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยแล้วก็ ร้านค้าต่างๆสถานที่สำคัญทางราชการนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีลาดพร้าว 71 เสร็จเมื่อไหร่นะครับก็จะเป็นอีกสถานีหนึ่งที่เป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางและก็ทำให้การเดินทางในย่านลาดพร้าวมีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ยิ่งกว่านั้นนะครับ ยังมีโครงการของรัฐบาลที่จะมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเทาที่พาดผ่านมาเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองของสถานีลาดพร้าว 71 พอดีนะครับ ก็คือสถานีรถไฟฟ้าสายสีเทาสถานีฉลองรัชนะครับ ก็จะเชื่อมต่อกันตรงลาดพร้าว 71 นี้ และก็จะสามารถเชื่อมต่อไปยังการเดินทางไปยังถนนเลียบทางด่วนรามอินทราได้อย่างสะดวก และไปบรรจบการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีชมพูบนถนนรามอินทราได้อีกด้วยนะครับ ครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และรอดูว่าครั้งหน้าน็อตจะพาไปเดินตรงไหนและไปเที่ยวที่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ